มาแล้ว
อยู่ไหนอะ
แป๊บไม่ว่างอยู่ในตู้เดอร์ อยู่ต้นไม้
โอ้โห
โอ้โหเสียงแม่งนำมาก่อนเลย
เกลียดตัวเลื่อย
เฮ้ยมันเลื่อยผ่านหน้ากูไปเลย
มัน
กูอยู่
เลื่อยมาหา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
บ้านนะ
กูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมใจเต้นแล้วอ่ะ
อยู่บ้าน
โอ้โหเห็นมาแล้ว
อ้าวเฮ้ยกำ
เอาละไงเอาละไง
แย่แล้ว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 
จุกมาบ้านใหญ่ดิบ้านใหญ่จุกง่าย
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วอ้าวเฮ้ยไม่มีไม้
อ้าว
ไม่มีไม้ ไม่มีไม้เลยเหรอ
มิ่งแบบนี้มันคือแม็กมิลแลนเอสเคปมิ่ง มันไม่มีอะไรนอกจากต้นไม้
อ้าวระเบิด
มันไปแล้ว มันไปแล้วไป
ขอให้
โอ้โห
ช่วย
มา
มันเลื่อยผ่าน
จู
ขอให้มา
หน้าไปเลยอะ
ทีนสวนมาแล้ว
ขอให้มา ขอให้มาเพื่อน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขอให้มามาเล่นสองชั้นกันหน่อยมา สองชั้นกันหน่อยมา
เออมีเล่นสองชั้นดีสองสอง
เฮ้ยมันกระโดดมันวิ่งเร็วว่ะ
สอง
เฮ้ยมันวิ่งเร็ว มันวิ่งเร็วไปแล้วมันวิ่งเร็วไปแล้ว
เออ
เอามันเห็นน่ะโอ้ เช็ด ช่วยมิ่งเร็วเฮ้ยลุกแล้วเหรอ
ตัวอยู่
ช่วยอยู่
เร็วจังวะ มึงช่วยเร็วจังวะ
เจ้าอีกมา
ช่วยกูต่อแล้วกัน
จะไปไหนเนี่ย
อ่า ตรงนู้นนะ ตรงนั้น
อ่า
จะออกจากบ้านเดอะสตาร์แล้วเดอะสตาร์
นะ บ้านเดินผ่าน
เครื่องเครื่องนั้น
บ้านเดอะสตาร์แล้ว สวยดีเพื่อน Beautiful World ปะล่ะ
ซ่อมด้วยความรวดเร็ว ด้วยกล่องเครื่องมือ
กูจะตายแล้วเนี่ย
ตรงไหนจูได้บ้างเนี่ย
ทุกที่ที่ไม่ใช่ทางตรงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตีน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 
มาดิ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 
ทำไมมันมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหน่อยปะล่ะเอาหน่อยปะเล่าสตันห้าพันไปดิสองไม่โดนอีกแล้วกู
จูแถวเนี้ย
สองไม่เคยโดนเลย
จะเสร็จพอดีเลย ดีละ
หายไปเลยว่ะแล้ว
อยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยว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 
กูหายไปเลยว่ะ
อ้าวเฮ้ย
มันไปแล้วมันไปแล้วอ้าว โทษที
ตินมึงลากตีนแล้วเว้ย
มิงอย่าเอากลับมา ไม่กูฮิวอยู่
ไม่ใช่ กูหาที่จูกอยู่
ตรงนี้มีใต้ดิน มึงลากกลับมาจริงหรือมิ่ง
มันพังไม้แล้ว
เอาอีกแล้ว
เอา Benz เร็ว Benz มิ่งมาแล้ว
ดี
Benz เร็วสวยไปแล้ว
มามาช่วยแล้ว
<laughs> ไอ้ดินน่ะไม่มันไม่ยกมึงเหรอไอ้เหี้ยมิ่งกูเข้าไม่ได้อะ
ไม่ยก
กูเข้าไม่ได้มันติดไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ กระโดดสามครั้งอะ
อ้าว
เดี๋ยวรีโคฟไปก่อนแป๊บหนึ่ง
ก็เดินเข้าทางนู้นไม่ได้
ขอเวลา เดี๋ยวมันรู้
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
มันวิ่งไปทางนู้นแล้วมันไล่คนอยู่
เฮ้ยได้แล้วมิ่ง
แล้วคือมันจะไม่ยกเลยหรือไง
เข้าได้แล้ว น่าจะไม่ยก ถึงไหนละ
ไปไปช่วย
เฮ้ยกูกระโดดข้ามไม่ได้อีกแล้ว มีเนื้อคอลลิ่งชัวร์
มันมามันมาทางโน้น
มันเลื่อยกลับมาชัวร์เลยเนี่ย
ทางไหน
มันมาทางทางด้านหน้าทางด้านเข้าอ่ะ
หนีทันปะ
มันไล่เพื่อนอยู่
ไหนประตูใหญ่หรือประตูเล็ก
ประตูใหญ่มันไล่เพื่อนอยู่
โอเค ผ่านไปเครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้
อ้าว เครื่องไหนวะ
แค่นี้ไป
โอ้
เครื่องนี้เร็วเร็ว
เย้
อ๋อนี่เลยอ่ะ
เอาที่จะให้ carry ต้องเปิด
อ้าวปาล์ม
ปาล์ม มาเร็วปาล์ม
รอมึงอ่ะปาล์ม
เพราะว่าเมื่อกี้กูล้มอะไร
รอ ลองตรงนี้เลยนะ
โอ้
แล้วมันก็
เฮ้ยมันก้าวข้ามมาแน่นอนกูขึ้นชั้นสองอะไป
แล้วมันก็เห็นทุกอย่าง
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปไป
โอ้ย
ชั้นสองโอ้ยมันวิ่งเร็วมาก
เอาอย่าติด
มิ่ง
วิ่งติด
มิ่งวิ่งติด มิ่ง
วิ่งติดไม
มิ่งกูขอหน้าต่าง่ อ้า
เชื่อกูเล่น
อ้
รอ
Dead by กูจะหัวร้อน
า
ไม่
อีกไหมเนี่ย
เอ้ยรอดได้ไงอะ
ไม่
ไปฮิวเพื่อนละ
รออะไรล่ะ
แล้วรอดเฉย
เลื่อยมาเนี่ย
หิวเพื่อนก่อนหิวเพื่อนก่อน กูกำลังไปแทงให้มิ่งอยู่ เฮ้ยมิ่งมึงรอดเฉยอะ
ทำอะไรกัน
จริง
รออะไรล่ะ
เอาไม่รอดเหรอ
ไม่ อะไรนั่นน่ะ
เอ้ยมันทิ้งอ้า
โดนความตัวในตู้
ไม่
ทำไหนวะ
ไม่มันทิ้งได้ไง ไม่ กูโดนแล้วแอะ
ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
เฮียมันวิ่งเร็วมาก
เออวิ่งเร็วคืออะไรอ่ะ
เอ้ยมันก้าวข้ามมาเลยว่ะ กูว่าเราเจ๊งแล้วว่ะเบน
มันวิ่งเร็วไปนะ
เบนมิ่งอยู่ชั้นสอง ไปฮีนมิ่งที
อ่าฮะ อ้าวมันโอ้โหนี่ลากออกมานี่แล้ว
เออ
ไปไหนกันเนี่ย
โอ้ กูเหมือนเป็นรถพยาบาลน่ะวิ่งฮิวไปทั่วเลย
ชิบหายแล้ว my friends
เบน
เฮ้ยขอหน้าต่างขอหน้าต่าง please
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากลับมาเหรอ
หน้าต่าง please อ๋อเช็ด
กลับเลย
เอากลับมาเหรอ
ไปแล้วกูไปแล้ว
เที่ยว
กูไม่ควรมาทางนี้หรือเปล่า
วิ่งก่อนไหม
ทีมต่อทีมต่อ
วิ่งก่อนมันมันขึ้น
คือเอ้า
ออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะ เฮ้ยมันยังอยู่อ่ะ เฮ้ยไม่เอาดิ
ไปไหนเดี๋ยว
เฮ้ยไม่เอาดิ
เพื่อนอีกคนนึงอยู่ไหน
แต่แล้วแต่ปอมอยู่นู่นดิ
เฮ้ยส่องไม่ได
นี่นี่เครื่องข้างล่าง้นี่เครื่องข้างล่างเลย
ส่องไม่ได้
ลบกี่รอบแล้วไม่
ส่องได้แล้ว
อยู่แถวไหนวะเนี่ยติ
อยู่แถวนี้แหละ
อยู่แถวโน้น
อยู่แถวนี้แหละมิ่ง
แถวไหนวะ
อะไรคือการ
ดูจอเรา
ไม้จะหมดแมปแล้วเนี่ย
ที่กูเป็น carry กูต้องเปิดตลอดทุกเวลา
ดูเราอยู่แถวโน้น
เยี่ยม
ตามที่กูยิงก่อนตลอดเลยกูจำได้นัดแรกที่กูทำ
อุ้ยโอ้โหมันเป็นว่ะ
damage คือผมกูเอง
มันทำเป็นโยกอ่ะ
ตามทำอะไรวะ
เฮ้ยเสาอยู่ตรงนี้เลยวะ
เวทถือรู้ตัวเวทเวทอ่ะ เครื่องอื่นอยู่ไหนนะ
มันเห็นเพื่อนวิ่งผ่านหน้าต่างเมื่อกี้
เก็บกันแล้ว
มันจะยกไหมเนี่ยมันมันไม่อุ้มเลยอ่ะ
ไอ้พวกตูรู้พวกแจ็คกูควยซิงแม่งไม่เคยเข้าเลยสัตว์กูเนี่ยแม่งเปิดอย่างเดียวไอ้เหี้ย
ใจเย็นนะ
หัวร้อนไอ้สัตว์
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
ปาล์มเล่นอะไรวะ
แพ้สี่ตาติดเลยสัตว์
ต้นไม้ต้นเดียวพลิกชีวิตมาแล้วติน
เบนอยู่ที่แสงไฟที่แสงไฟ ยังไม่ได้กดรีโคฟเลยคานอยู่
กูเอา perk ดูคนเจ็บมา
ละไปแต่ละคนก็มึง
อ้าว
กูเห็นมึงตลอดแหละ
ไปได้แต่ละคนสองคนแต่ละคน
มิงส์
อ้าว
ลุมฮีนลุมฮีน
โอ้ไปตอนก่อนละ ทีเดียวละ
เดี๋ยวนะ มันก็สู้กับสติอารมณ์ก่อน
คือตรงนี้กูเล่นไม้ไปหมดแล้วนะเบน ทั้งอิฐเนี่ยอิฐทั้งแถบนี่กูเล่นไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอารมณ์กูไม่หวังลุกละ
จะได้เบนห้ามล้อมเบนนั่นเป็นหน่วยฮิว
เป็นกล่องพยาบาลเดินได้
เครื่องนี้ Benz เครื่องนี้เครื่องซ้าย
กลับไปฮิวเพื่อนแล้วเบน
มันอยู่แถวไหนอ่ะอยู่แถวเพื่อนหรือเปล่า
อยู่สุดนู่นเลย
โอเค นี่คือเป็นเป็นรถพยาบาลจริงๆนะเนี่ยนี่คือ
มันเห็นกู
คะแนนเต็มยังช่วยเหลือ
จะเต็มแล้วเนี่ย
จะเต็ม
มันอย่าเห็นกูนะอย่า อย่าเห็น มันเห็นเหรอวะเฮ้ยไม่เห็นด้วยสุดยอด
ทำไมเสียงใกล้อ่ะทำไมเสียงใกล้อ่ะ เสียงมันใกล้ไปแล้ว shit what the fuck
แต้มฮิวเต็มแล้วเนี่ย
ไม่ ไม่อย่าตีอย่าตีเขาอย่า
รถพยาบาล
อย่าตีเขาอย่าตีเขา
เฮ้ยทำไมใจเต้น ทำไมใจเต้นทำไมเขิน
อย่าตีเขาพอแล้วกูยอมแล้วกูยอมแล้วเพื่อน
ทำไมใจเต้นอีกอะ
เข้าตู้ไปดิ งง
บนนู้นอ่ะ
งงงงหรือเปล่า
อะไรเดี๋ยว ป๊อปกูเลยไอ้เหี้ย
ไม่งงเปิดตู้เลย
ง งงงหรือเปล่า
ไม่งงเลย ทิ้งเลยอีกแล้ว
มันไม่อุ้มเลยจริงๆก็ดี
มันไม่แขวนนำเป็นไรวะนะ เป็นอะไรของเขาวะนะ
มันออกไปไหนละ จะได้ขึ้นไปฮิว
มัน ลงชั้นล่างไปแล้ว อยู่ชั้นล่าง
มันจะไปแล้วล่ะ หรือเปล่า
เหลือเครื่องไหน
หลบไว้
เดินเอาก็ได้ Benz ไม่ต้องวิ่งหรอก
วิ่งก็ดีมันจะได้เห็นไง
เออ กูรอในห้องตรวจนะ นอนรอที่เตียงนะ
เออ ไปซ่อมต่อแล้ว
เอาวะ
อือ
สายซ่อม
หมอนวด
เย่ Benz เปิดหีบไหม
ไม่เก็บ
เปิดเปิดเลยนะ
เปิดเปิดหีบนะ
โอ้ย
เอ้ย
เอาทุกเม็ดนะบอกเลย
เปิดเปิดเปิดไปไป
เปิดหีเปิดหี
โอ้ ย
พีพีพี
เอาให้
สองสอง
ฟาร์ม
เปิดหีไอ้เหี้ยเปิดหีอยู่นี่เลยไอ้สัตว์
สองตูดสองตูดเบนอ้า
สองตูดตูดกูสว่างหมดละ
สองตูดเออ
สองตูด
เอาตูดเอาตูดอ้ออ้ออ้อ
ได้กล่องพยาบาลกาก
เฮ้ยมาทำไมแถวนี้
คือเครื่องนี้เอาเครื่องนี้เสร็จแล้วนี่เฮ้ยเหลือเครื่องเดียวแล้ว
อ้าวยังไม่ได้ไล่ใครอยู่เนี่ย
Benz
อยู่ดีมาไล่กูซะงั้น
เหลือเครื่องเดียวแล้ว Benz
เฮ้ยคือแต้มฮิวเต็มแล้วขี้เกียจฮิวแล้วนะ
ไม่มีไม้เลยนะ
ขี้เกียจฮิว
ไม่มีไม้เลยนะตรงนี้
เฮ้ยไปฮีนเพื่อนก่อน
เออไปยีนก็ได้มันไล่ไม่อยู่
สเปคเพื่อนได้ป่าวะ เหี้ยเนี่ยฮัลโหล
ฮะ
นี่บนรถพยาบาล
มันสเปคเพื่อนได้ป่ะสเปคเพื่อนได้ป่ะ
สเปค ได้มากด
เกมนี้น่าจะ
กด watch game อ่ะน่าจะได้นะ
ได้
เพื่อนแป๊บหนึ่ง
เคยกดแล้วมันก็ไม่เข้า
มันอุ้มกูแล้วแล้วมันก็แขวนออกแล้ว
Benz อยู่ที่เพื่อนยังเนี่ยเอา
อยู่แล้ว
เอ้ย invite to watch เชี่ยอะไรสัตว์
M and M M
มันกำลังเดินอ้อมมาอยู่
เข้ามาไหนมานี่
ไม่รู้มันจะไปหรือเปล่า
เอาหิวต่อดิ
อยู่ไกล
อ้าว
อ้าวเบนเออ
ไป
อ๋อเสร็จแล้วนะมันจะมาแล้วนะ
เอาเสร็จเลย มันมาแล้วแหละ
มันมาแล้วนะ
มันไม่ได้มาทาง
มันมันไปนู่นแล้วนะแถวบ้านใหญ่นะ เราอ้อมนะ
กระจายตัว
อีเอาคะแนนเพชร
มึงเข้าใจไหมกูหัวร้อนมากเลยเวลาเล่นเกมอ่ะแม่งแบบเฮ้ยโอ้ย
เออ
มาแล้ว
มิ่งเต็มยัง
กูไม่เคยหัวร้อนที่อะไรเท่าเกมเล่นเกมมาก่อนเกรดกูน้อยกูก็ไม่สนใจเท่าเล่นเกมเนี่ยเหี้ย
เต็มแล้ว
โอ้อย่างนั้นเลยนะ
ซื้อหลุมด้วย
สเต็ปตู้ก็มาไม่
มันจะมาแล้ว
มันไม่รู้มันไม่รู้
มันมาแล้วมิ
มิ่งไป
กูแค่นั้นอ่ะแล้วเอาคะแนนของคนข้างหลังเยอะกว่า
เบสเยี่ยมยอด
เฮ้ยเนียนว่ะ
กูแล้วก็มาบัฟกันแล้วโดยที่เห็นแค่รหัส
ต่อปะต่อปะต่อปะ เอา
เฮ้ยทำไมมันเดิน
นี้เหรอวะ
ออกมา
มันไม่ยกเลื่อยเลยอ่ะ
มันบัฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไม้ไปไหนหมด
บอกว่าหมดแล้วไง
โอ้โห
อะไรวะ
หมดโลกแล้วไปเลย
คะแนนแค่เอาคนดู
หมดโลกเลย
มันบัฟคะแนนกูเฉย
ใคร
มิ่งไปหาเครื่องกันเถอะมิ่งไปไหนอะ
เนี่ย มันถ่ายรูปลงอ่ะแล้วมันแบบตั้งใจถ่ายปกติถ้า
เออตันไปดิ
มิ่งไป
ถ่ายอ่ะมันไม่ถ่าย
ห้าหมื่นแต้ม
ไหน
อย่างนี้อ่ะ
เรื่องอะไร
อุ้ย
มิ่งไปไหน
ถ้าถ่ายปกติเออ
เหยียบไม้เร็วด้วย
นั่นหนึ่งในพันเลยนะเว้ยหนึ่งในร้อยนะเว้ยที่คะแนนกูและคะแนนของข้างหลัง
เออตันไปอีกสี่หมื่นแต้ม
เออเยอะไป
แรกที่ได้ มือระดับหนึ่งถึงสี่คนแรก
เฮ้ยงั้นอย่างนี้ไม้ก็หมดโลกจริงๆแล้วเลย
จะอะไรก็ช่าง
แม่งมาข้างหลังกูจะเบียด
มิ่งเจอเครื่องแล้วบอกนะ
มันมีเครื่อง
ไม่ใช่แต่ยังไม่ตั้งใจอ่ะบัฟคะแนนกู
เครื่องโน้นไหม
เจอยัง
ไปเจอแล้ว
เดินไปไหนวะ
ครับคะแนนกูแต่
เร็วๆ
ตรงที่ Benz อยู่
กูจะให้วิชาไหน
เร็วๆที่พวกเองอ่ะ
อะ
ไหนอะ
เร็วๆที่พวกเองอ่ะ
เฮ้ย
ไหนอะ
ตบแล้วคอมโบกูตบมันตายหมดอ่ะ
เอา Benz มาดิ
เครื่องไหนอะ
มันก้าวข้ามฝันความผิดหวังมาแล้ว
บ้านหน้าบ้านใหญ่อะ
หน้าบ้านใหญ่ ไหนวะ
ใครเขาอยู่บนเนินเนี่ย
เครื่องไหนวะกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะ
ตรงที่ฆาตกรอยู่อะ ไม่รู้
อ้าว
เฮ้ยหลุดว่ะหลุดว่ะปินหลุด
มึงจะเห็นกูหัวร้อน
มันเป็นผ้าเสื้อ
เฮ้ยเครื่องนี้
ขนาดนี้
ดิพอรอบเลย
ห้าสิบ
เอาเกมแม่งมากกว่าแคลกับฟิสิกส์อีกสัตว์
ขอสแคตหาตัวเองแบบ
มันไล่กูอีกแล้ว
จริงจังเกมมิ่งรู้จักปะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
มันไล่กูอีกแล้ว
ทนไว้ นะเพื่อนๆ
มันไล่กูอีกแล้ว
แปดสิบแปดสิบ
มันเลื่อยเวืดอีกแล้ว
อือ
เออ
ไม่มีที่จะหลบหรือว่า
เก้าสิบแล้ว มันจะยกไหม
ไม่
มิ่งมันมีอะดรีนาลีนใช่ปะ
มันทำอะไรของมัน
มิ่ง
มี
เอาเลยนะ
อ้าวมีอ่ะ
วิ่งนะ
อะไร
ไปเอา
ไป
อ้าวไม่เห็นลุกเลย
เอาไม่มีเหรอ
อ้าว
เอามิ่งไม่มีอะดรีนาลีนเหรอ
มีไม่ใช่เหรอเวลอะไรเนี่ย
สอง
เอ้า มันก็เวลสอง
เอา
อ้าวไม่บอก
เฮ้ยประตูอีกอันอยู่ไหนวะ Benz
เออ
สองมันแค่หายเจ็บเฉยๆแต่มันไม่รู้
อ๋อ
เอา
ไปเลยปะ
เอา Benz
อะไรเปิดประตูอยู่
อ้าวประตูอยู่ไหนวะแถวนี้
ประตูอีกอันอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
กูเปิดด้านนี้ก่อนนะ
อยู่บ้านลูกเต๋าอ่ะข้างๆบ้านลูกเต๋า
อ้าว
โหโคตรไกล
มันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงประตู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหเลื่อยผัก
เดี๋ยวไป
เนี่ยดูเขาเล่นดิ
มันเลื่อยมาแบบ ทะลุเข้าประตูไปเลยอ่ะ
นี่คือดูให้มันเลื่อยแล้วค่อยทางออกใช่ไหม
เขาเอายาสุโอะมาเลนล่างอ่ะมึงคิดดู
ยาสุ เฮ้ยมันเลื่อยกลับมา Benz Benz เราต้องไปแล้ว Benz ชิบหายแล้ว
วิ่งออกมา เดี๋ยวเบนอะไรนะนั่นไม่ใช่กูนะ
อ้าวแชท อะไรกัน อ้าว
อ๋อ
อ้าว
วิ่งออกไปหาพ่อไง
แล้วออกมาเฉย
เหี้ย ดูน่าจะล้มอีกหลัง
อย่าฉีกที
เออเดี๋ยวได้ได้คะแนนเรื่อย
Benz เป็นไง อ้าว
เฮ้ยเขาบอกว่าเบรกดีว่ะเอมี่
ๆอ่า
ย่อย่ออะไรล่ะย่อย่ออะไรของมัน
ที่พอมาความ
ไอ
ย่อย่อย่
ซี คิว ซี คิว
เล็ก
อย่อ